คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพพนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอรุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ สาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ตามทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ